จ้าเอตัวเอง ใส่ดีซะด้วย ออกมา ออกมาดิ อ้าวอยู่เฉย เอ้ยกบสปิกทำงานแล้ว โอ้ว่าแต่จะมีอยู่ เห็นหางไหมเอ๋ โอ้ จ้าเอตัวเอง ใส่ดีซะด้วย แล้วก็นิ่งนะไม่ดิ้นเลยนะ คุดเลยนะ แหม คุดดินเลยกัดแล้วคุดเลย นิสัยอะ กบยางทีเด็ดพ่อลูกอ่อน ทีเด็ดกบยางนะปิ๊ก รู้เด้อเนี่ย ขออย่างคม วะ อ้วนเปี้ย มีกบยางใครไหมเนี่ย <laughs> นี่ กบยางทีเด็ด